ผมมีอะไรให้ทุกคนดูครับ โอ้โห จะบ้าตาย อันนี้คือทุกคนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงให้ฟัง โคตรวุ่นวาย โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้เบิ่งกันทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับ ผมอยู่ผม FaNozch คนเดิมเพิ่มเติมคืออยู่กลางทะเลนะครับ หลายคนนะครับอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมผมถึงมาอยู่กลางทะเลใช่ไหมครับ ก็เราจะมาทำสิ่งที่ผมไม่อยากจะทำเลยนั่นก็คือการทำฟาร์มนี่เองนะครับ ซึ่งฟาร์มที่ผมจะทำในวันนี้นะครับผมก็เป็นฟาร์มที่ผมไม่อยากจะทำมันสักเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องทำเพราะว่ามันจำเป็นนะครับผม ซึ่งฟาร์มนั้นก็คือฟาร์ม creeper นี่เอง ไม่ค่อยถูกโฉลกกับมันแล้วคือแบบผมเกลียด creeper มากเลยไงแล้วทีนี้แบบผมต้องมาทำฟาร์ม creeper เดี๋ยวแบบ แต่ผมก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าตอนนี้ gunpowder ผมเหลือแค่อันเดียว <laughs> ประมาณแบบว่าถ้าไม่ทำก็มึงก็ไม่ต้องบินเนี่ยประมาณเนี้ยฟาร์ม creeper มันมีดียังไงใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยก็คือเราจะได้ gunpowder ครับ แล้ว gunpowder เอาไปทำอะไรได้ใช่ไหมครับ ก็หลายอย่างเลยครับ whatever เลย ก็ทำได้แม้กระทั่งพลุนะพลุที่เอาไว้บินนะครับผม หรือเอาไว้ทำเป็นระเบิดนะ วิธีการทำผมก็เพิ่งจะมาทำเป็นเมื่อชั่วโมงที่แล้วเองนะ ก็เพิ่งไปหัดสร้างมานะครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับผมคือต้องมาตรงกลางทะเลนี่ครับผมนะ ซึ่งเราต้องมาเลือกทะเลที่มันอยู่ตรง biome Deep Ocean นะผมไม่จำเป็นต้องเป็น Deep Lukewarm Ocean นะ หรือจะเป็น Deep Ocean ธรรมดาก็ได้ เผื่อใครไม่มี mod แบบผมนะครับผมก็ดูกด เอฟ สาม ดูก็ได้นะ เห็นไหมเห็นไหมนี่ Deep Lukewarm Ocean นะครับผม พอถ้าทุกคนเจอ biome นี้แล้วใช่ไหมครับ ให้ต่อบล็อกขึ้นมานะผมเป็นอย่างนี้นะเจ็ดคูณเจ็ดนะ ก็เริ่มตั้งแต่นี้ครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อันนี้ก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ก็ทำให้มันเป็นแบบคล้ายๆเหมือนเป็นแพใหญ่ๆแบบนี้นะครับ บล็อกที่ต้องมีนะครับผมหลักๆเลยนั่นก็คือพวกนี้นะครับผมอ่าหลายคนจะบอกว่าโอ้ก็ไม่ได้เยอะมากอ่าในกล่องอาจจะไม่ได้เยอะมากครับแต่ถ้าดูกล่องนี้ก็ นี่แหละครับก็อันนี้ไม่ใช่บล็อกที่ใช้หมดนะ อันนี้คือผมเอามาเผื่อเฉยๆนะครับผมเว้นไปสองบล็อกอย่างนี้หนึ่ง สองตรงนี้ก็เว้นไปสองเหมือนกันนะครับผมแล้วก็วางแบบนี้ ต่อกันเป็นสามกล่องแบบนี้นะแล้วก็ต่อขึ้นมาอีก ต่อเป็นสามชั้นแบบนี้นะครับผมต่อไปก็เอา hopper นะครับมาทำแบบนี้ นี่นี่นี่ ทำการต่อ hopper แบบนี้นะครับผมแล้วก็ต่อแบบนี้มาอีกนะ มาอีก อย่างนี้เป็นประมาณนี้นะครับวางแบบนี้นะวางบล็อกแบบนี้แล้วก็ขุดข้างล่างออกนะครับผมแล้วก็สร้างรอบแบบนี้นะครับ สร้างให้มันรอบ hopper นะ อย่างนี้นี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมแล้วก็ต่อออกข้างๆนะครับเจ็ดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำให้ครบทุกด้านเลยนะครับ ต่อให้มันประจบกันเลยนะครับผม เดี๋ยวพอเราวางครบมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมต่อไปก็ทำการเอากระจกนะครับผมมาต่อรอบเอาไว้นะทำการทำแบบนี้นะแล้วก็ต่อออกแบบนี้นะครับผมแล้วก็ต่อรอบไว้เลยนะ แล้วก็มาวางแบบนี้นะครับผมทำให้ครบทั้งสี่มุมเลยนะโอเคนะครับผมพอเราวางครบทั้งสี่มุมนะครับผมแล้วก็ทำการเอาน้ำมาเทไว้นะครับผม โอเคนะครับพอเราวางครบทั้งสี่มุมนะครับผมแล้วก็จะมาวางน้ำตรงขอบกระจกนะครับผมซึ่งเวลาวางนะผมเราอย่ามาวางตรงนี้นะอย่าวางเห็นไหมไอ้สี่บล็อกเนี่ยหนึ่งสองสามสี่สี่บล็อกนี้ครับอย่าไปยุ่งกับมันนะครับให้วางตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะ ทำแบบนี้นะแล้วก็วางยาวไปนะผมแล้วก็เว้นอีกสี่บล็อกตรงนั้นเหมือนกันนะตรงนั้นก็เหมือนกันตรงนี้ก็เหมือนกันโอเคนะครับพอเราวางเสร็จนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะน้ำมันก็จะไหลมาตรงนี้นะครับผมต่อไปนะครับก็ทำการต่อขึ้นมาใช้บล็อกอะไรก็ได้นะครับผมต่อขึ้นมาสี่บล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับผมแล้วก็วาง dispenser ข้างบนนี้นะครับนี่แล้วก็ขุดบล็อกพวกนี้ออกไป โอเคพอเราวาง dispenser ไว้ข้างบนนี้ใช่ไหมครับต่อไปนะครับผมเราก็ทำการต่อบล็อกออกข้างๆไปเจ็ดบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดอย่างนี้นะครับผมทำทุกฝั่งเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแล้วก็ทำการวางแบบนี้นะ วางแบบนี้นะครับนี่ ให้มันเป็นรูปรูปทรงแบบสามเหลี่ยมนะครับทำแบบนี้นะโอเคพอครบทุกฝั่งมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมต่อไปนะครับผมก็ทำการขุดตรงนี้นะครับขุดนี้แล้วก็วางกระจกตรงนี้นะครับ อย่างนี้ วางกระจกแล้วก็เว้นไว้สองบล็อกนะครับหนึ่ง สองแล้วก็ขุดตรงนี้นะแล้ววางกระจกเว้นไปนะหนึ่ง สองแล้วก็ตรงนี้ วางกระจกอย่างนี้อ่านะครับแล้วก็ทำเป็นแบบนี้ทำแบบนี้ทุกฝั่งเลยนะต่อไปก็ขึ้นมาข้างบนนี้นะครับผมโอเคนะครับก็วางกระจกไว้แบบนี้นะตรงนี้นะผมสังเกตตรงนี้นะครับเว้นมาแบบนี้นะเว้นเว้นไว้บล็อกหนึ่งอย่างนี้แล้วก็วางกระจกตรงนี้นะครับ สองบล็อกแบบนี้แล้วก็เหมือนกันครับตรงนี้เว้นอย่างนี้หนึ่ง สองแล้วก็เว้นมาอีกสองนะครับหนึ่ง สองแล้วก็วางตรงนี้ มันก็จะห่างกันสองบล็อกแบบนี้นะทำแบบนี้ทุกฝั่งเลยนะอ่าแบบนี้อย่างนี้ หนึ่ง สอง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 แล้วมันก็จะออกมาเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับผมต่อไปก็ทำการต่อแบบนี้นะ ทำคล้ายๆรูปทรงตัว L กลับหัวนะครับมาวาง observer กันนะให้ทำการย่อแบบนี้นะแล้วก็ทำการเอาเป้าตรงกลางจอนะครับมาเล็งประมาณแถวๆนี้นะแล้วก็กด วางไว้ให้เออมันมีลูกศรแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำการขุดออกนะครับผมอ่าการที่เราทำแบบนี้นะผมมันจะทำให้ observer นะครับผมเงยหน้าขึ้นมานี่เองนะครับดูเครียดๆนะครับต่อไปนะครับก็ทำการวาง dispenser ไว้แบบนี้นะให้มันเงยหน้าแบบนี้นะครับผมแล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่งนะต่อมาเจ็ดบล็อกแบบนี้ต่อมาเจ็ดบล็อกให้มันพอๆกันแบบนี้นะแล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยครับทำเหมือนชั้นหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็วางกระจกแบบชั้นหนึ่งเลยนะครับผมโอเคนะครับแล้วก็ทำการสร้างไปอีกเก้าชั้นนะครับผมถ้ารวมสองชั้นนี้ก็เป็นสิบเอ็ดชั้นนะครับผมโอเคครับเราไปสร้างต่อกันเลยครับผมผมลืมบอกให้ทุกคนวางเอ่อตัวของแคมป์ไฟไปด้วยนะเพราะว่าแคมป์ไฟนี้นะครับผมเป็นจุดฆ่า creeper นี่เองนะครับก็แนะนำให้เป็นไฟสีฟ้านะเพราะว่า damage มันจะแรงกว่านะครับ ความเป็นจริงก็ไม่ต้องมาสร้างตรงทะเลก็ได้นะครับผมไปสร้างบนบกก็ได้นะครับแต่ว่าตรง biome นี้นะมันจะผลผลิตมันจะดีกว่า โอเคนะครับ พอเราวางครบ สิบเอ็ด ชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมันก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับอ่าเผื่อมันไม่ชัดนะเดี๋ยวผมบินโชว์ให้ดูนี่นะครับท่านผู้ชมมันก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทดลองดูนะครับว่าระบบใช้ได้หรือเปล่า อ่าถ้ามันมีเสียงแบบนี้นะครับฟังนะ อ่าถ้าไม่มีเสียงแบบนี้นะครับผมแปลว่าใช้ได้นะครับต่อไปนะครับเรามาทำระบบปล่อยน้ำกันนะครับผมวาง redstone repeater อย่างนี้นะครับผมแล้วก็ปรับให้มันอยู่ท้ายสุดเลยนะวางไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคแล้วก็วางกลับไปนะครับ ผมลืมบอกให้ทุกคนวาง trapdoor ด้วยนะ trapdoor ก็คือวางให้เต็มเพดานทุกชั้นเลยนะครับผมวางให้มันเต็มแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะจนกว่ามันจะครบ สิบเอ็ด ชั้นโอเคนะพอเราวาง trapdoor เสร็จนะครับผมแล้วก็มาทำวงจรปล่อยน้ำกันต่อเลยนะครับเออขุดตรงนี้ออกไปนะครับแล้วก็ทำการเอาบล็อก slab นะครับมาวางแบบนี้สองบล็อกแบบนี้นะแล้วก็ทำฝั่งนู้นเหมือนกันครับ อ่าอย่างนี้แล้วไปก็ทำการวาง redstone comparator นะครับอย่างนี้นะฮะอ่าแล้วก็กดเปิดปึ๊บแล้วก็เอา redstone นะครับมาวางแบบนี้ฝั่งนั้นก็ทำเหมือนกันนะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ต่อมาอีกแบบนี้นะต่อ slab แบบนี้มาอีกนะแล้วก็ใช้คันโยกนะครับสับอย่างนี้ อ่าถ้ามันเดินแบบนี้นะครับแปลว่าใช้งานได้นะครับผมอีกกรณีหนึ่งนะครับบางคนกดแล้วมันดันไม่ทำงานนะครับซึ่งสาเหตุที่มันไม่ทำงานก็เพราะว่าคุณวางผิดด้านนี่เองครับผมคือสังเกตนะครับคือถ้าสมมติว่าไอหัวตรงนี้คุณอ่ะมันเป็นแบบนี้นะแปลว่าคุณทำผิดทางนะคุณลองเอ่อตัว comparator ไปไว้ฝั่งนู้นดูก็ได้นะครับผมแล้วก็ลองสับดูนะต่อไปนะครับผมแล้วก็ทำการมาวางหลังคากันนะครับผมซึ่งหลังคาก็ใช้บล็อก slab ล้วนเลยนะก็ทำการต่อไปสิบเอ็ดบล็อกนะครับผมหนึ่ง สองสิบเอ็ดอย่างนี้นะครับส่วนด้านที่มันมี redstone นะผมด้านที่เป็น redstone แบบนี้นะก็ให้ทำการวางไปสิบบล็อกพอนะครับผมนับจากตรงนี้นะสิบบล็อกพอนี่แล้วก็ขึ้นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ขุดข้างล่างออกนะครับอ่าแล้วก็ต่อไปสิบบล็อกนะครับอันนี้หนึ่งแล้วนะหนึ่ง สอง สาม สิบทั้งสองฝั่งนี้ทำเป็นสิบบล็อกนะครับส่วนด้านที่ไม่มี redstone นะครับต่อไปสิบเอ็ดบล็อกนะครับผมเพราะว่าพวกเราเอาน้ำไปใส่ใน dispenser ก่อนดีกว่านะครับผมเพราะว่าผมกลัวว่าถ้าผมทำหลังคาเสร็จแล้ว creeper มันเกิดทีนี้เราจะวางน้ำไม่ทันนะแล้วอาจจะโดนระเบิดตายก่อนก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปวางน้ำก่อนแล้วกัน คำเตือนนะครับผมไม่ควรวางน้ำไว้ตรงเอ่อ dispenser ตรงนี้นะ dispenser ตรงนี้นะผมอย่าไปวางน้ำนะครับผมคือถ้าเราวางน้ำใช่ไหมวงจรคือจะพังทันทีนะครับผมอย่าวางตรงนี้นะโอเคครับมาทำต่อกันเลยครับ โอเคครับผมแค่นี้นะครับผมฟาร์มเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ใน creeper ทุกคน creeper creeper เห็นไหมนี่ทุกคนทุกคน creeper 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 ตอนนี้ผลผลิตเรามีแค่สองอันนะครับผม <laughs> โอเคนะครับต่อไปเราก็มาทำจุด เอ เอฟ เค กันนะครับผมซึ่งวิธีการจะ เอ เอฟ เค นะผมเราจะ เอ เอฟ เค ตรงนี้ไม่ได้นะครับผมเราต้องไป เอ เอฟ เค อยู่ประมาณข้างบนสูงเลยนะครับผมซึ่งวิธีการดูจุด เอ เอฟ เค ก็คือกดตรง เอฟ สาม นะครับโอเคทุกคนเห็นไหมค่า y ตรงนี้หกสิบสามนี่คือค่า y นะครับผมให้ทำการบวกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดนะครับอ่าหกสิบสามบวกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับก็คือผมต้องไปอยู่ y หนึ่งร้อยแปดสิบนะครับแล้วก็ เอ เอฟ เค ตรงนั้นไปนะครับผมไปทุกคนเราไปทำจุด เอ เอฟ เค กันนะครับ โอเคครับร้อยแปดสิบพอดีนะปึ๊บโอเค วางตกนะครับผม เสร็จแล้วจุด เอ เอฟ เค เวอร์ชันหนึ่งของเรานะครับ เออเดี๋ยวอนาคตผมต้องเปลี่ยนจาก scaffolding เป็นลิฟต์น้ำนะครับ เพราะว่านี้มันดูโง่มากเลยนะครับผม ซึ่งในระหว่างนี้นะผมพวก creeper มันก็จะเกิดกันนะครับผม อย่าลืมกดปุ่มตัวนี้ด้วยนะครับผมนะสิบนาทีผ่านไป โอเค มาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้าง โอ้ นี่สิบนาทีได้มาชุดหนึ่งกับอีกสามสิบเอ็ดนะครับผม อุ้ยเห็นไหมมาอีกแล้ว ถ้ารวมๆกันแล้วมันจะได้เท่าไหร่วะผมเอามารวมกันสี่ชุดกับอีกสิบสี่นะครับผม โอ้โหถือว่าดีเลยนะ โอเคนะครับ หลังจาก เอ เอฟ เค มาเป็นเวลาประมาณสองชาติได้นะครับผม ผมว่าผลผลิตแล้วน่าจะดีมากๆเลยนะ โห โอ้โห ผมว่าเราระเบิดได้ทั้ง Nether เอาจริง ผมก็ได้ทำการเตรียมทรายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เราจะเอาไปสักประมาณเท่าไหร่ดี เอามาให้หมดเลย ชึบ ได้มาสี่ชุดกับอีกสิบเจ็ด stack นะครับผม ไป Nether กันเลยที่รัก ก็เราต้องลงไปประมาณ Y สิบสองนะขุดลงไปเลย ตอนนี้ Y ยี่สิบสาม ลงไปอีกสิบบล็อก โอเค Y สิบสองพอดี แล้วก็ขุดไปข้างหน้านะครับ ขุดไปเรื่อยๆ เอาอีบ้าเอ้ย เจอ gravel อีเวน อุ้ยอุ้ยอุ้ยนี่ไง นี่ไง นี่ สัมผัสได้ถึงลาวานะครับผม ได้ยินเสียงลาวาแถวนี้ ด้วยความที่ว่าเรามี ที เอ็น ที เยอะมากนะครับผม เราอาจจะต้องขุดไปเรื่อยๆ อุ้ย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 พี่น้อง พี่น้อง เฮ้ย อุ้ย นี่ไง เจอแล้วครับ ยังไม่ทันระเบิดเลย มีเท่าไหร่ มี มีหนึ่งนะ ได้มาแล้วครับ โอ้โห ตอนนี้เราขุดมายาวแล้วนะ แต่ขออีกสักนิดนึงดีกว่า อุ้ย อะไรอะ คืออะไรวะ อ๋อ เดินทางครบ biome ทั้งห้าของ Nether อ๋อ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอแล้วมั้ง โอเค ต่อไปก็ถึงเวลาทำลายโลกนะฮะ วิธีการวางนะผม ผมจะวางห่างกันสามบล็อกนะ วางนี้หนึ่ง เว้นนับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็วางบล็อกที่สี่ตรงนี้ อ่า เว้นสามบล็อกนะ หนึ่ง สอง สาม อีกประมาณ โอ้ นิดเดียวเองก็จะถึงแล้ว อุ้ย เฮ้ย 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 ทุกคน ทุกคน ยังไม่เสร็จเลย โอ้โห มาสองอัน ดีที่ยังอยู่ตรงนี้ อะไรสะเก็ดไฟมันใกล้ขนาดนั้นเลยเหรอวะ ตอนนี้ได้มาห้าอันนะครับผม ตกใจเลยเมื่อกี้ โอเค เดี๋ยวมาวางต่อกันนะ เดี๋ยวอีกแล้วเหรอ นั่นไงว่าละ วิ่ง วิ่ง กระจาย ไอ้บ้าเอ้ย โอเค ประมาณช่วงบริเวณนี้นะผม มันสุดตรงนี้แหละ อืมจะบอกว่าระเบิดเลย โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลย ฮัลโหล โอ้ นี่ไง โอ้โอ้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้มาเก้านะครับผม เป้าหมายของเราคือต้องมีประมาณสี่สิบขึ้นนะ สรุปก็คือได้มาสามสิบนะครับผม ก็ทำได้หลายอย่างนะ สามสิบก้อนนะ เดี๋ยวค่อยหาอีกแล้วกัน เดี๋ยวมาหาทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวผมทำชุดเกราะก่อนดีกว่า เผาได้ไหม เผาได้ โอเค นั่นก็เผาไปเลยสิครับ เราต้องมีทองนะครับผม สิบแปดก้อน ท่านผู้ชมผมลืมอันนี้เลยอะเราต้องไปเอา smithing ด้วย smithing template ใช่ไหมคือถ้าเป็นเวอร์ชันเก่านะ คือเราสามารถเอาไปใส่ในโต๊ะไอ้ smithing table ได้เลยใช่ไหมแต่ว่าเวอร์ชันใหม่นะครับ เราต้องไปเอา smithing template ด้วยนะ ซึ่ง smithing template หาได้ในพวกปราสาท piglin นะทุกคน ก็จะอยู่ในหีบนะ ถ้าถ้าถ้าผมจำได้ โอเค ได้เวลาเป็นชุดเกราะ โอเค ต่อไปก็หาหีบนะครับผม มันมาแล้ว มันมากันแล้วพวกปีศาจหมูเนี่ย อืม เฮ้ยได้หีบอันนี้ ลงไปเลย อุ้ยไอ้บ้าตีแรงมากตัวนี้ไอตัวนี้ตัวตัวนี้ผมเกลียดมากเลยตัวนี้ในเสื้อดำๆเนี่ยโอเคในกล่องนี้ไม่มีนะครับค่อยเป็นค่อยไปไม่ไม่ค่อยไม่ได้ถ้าค่อยก็ตายนะตรงนี้พวกพวกนี้มันวิ่งเร็วกันนะฮะเดี๋ยวหาทางเข้าไปในปราสาทก่อนเพราะว่ามันอยู่ในปราสาทนะพวกนั้นหลบแบบดิจิตอลหลบแบบดิจิตอลดิจิตอลตายกูตายฮึบน่าจะเอาบล็อกมานะมันผมไม่มีบล็อกเลยเสียงอะไรเสียงอะไรกูตกอ้าตกตกไปไม่ตกวะมึงตกตกไปตกไปเรียบร้อยตกไม่มีอีกอะไรจะมีวะเนี่ยกล่องนี้เฮ้ยนี่ไงนี่ไงทุกคนเจอแล้ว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 กลับนี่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 ต่อไปครับก็เอามันมาก๊อปปี้กันนะอุปกรณ์ที่เราต้องมีเลยก็คือ netherrack นะครับผมแล้วก็เพชรนะเป็น diamond แบบนี้อ่าโอเคได้เลยนะก๊อปปี้มานะครับผมนี่อย่างนี้นะฮะเราก็จะได้มันมาอ่าก๊อปปี้อีกนะฮะสี่อันโอเคพอดีแล้วทำแบบนี้เลยนะอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นี่เราก็จะได้ชุด netherite มานะครับผม เรียบร้อยโอ้โหเสียงสุดอลังการตอนนี้เราก็ได้ชุดเกราะ netherite แบบเต็มตัวแล้วนะส่วนอุปกรณ์เดี๋ยวผมต้องไปหาเพิ่มนะครับผมโอเคนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมใช้เวลาถ่ายสองวันเลยนะก็วันนี้วันที่สองนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายเจอกัน อี พี หน้าเจอกันคลิปหน้าเจอกันชาติหน้าด้วย